ข้ามไปเลย
ด่ามึง
<laughs> ก็มึงทาเยอะอ่ะ มึง แดดมาก
ชีวิตดีๆเวอร์
มืดมาก ทำไมมันมืดอย่างนี้อ่ะ แดดแสบตามาก ตอนนี้เราอยู่ที่หาดตาแหวนนะคะ
เอ้ากูเอาเมสไปไว้ไหนอะ
กระเป๋าฉันเปล่า มาแล้ว
ด่าแม่เป็นสีดำนะ อ่ะ ถ้าประมาณ
เราจะเล่นแถวนี้แหละ
จ๋า สวัสดีค่ะ
หัวฟู
จ๋าเหมือนนะดีดี
เอาไปไหนเนี่ยไม่เล่นตรงนี้หรอ
ที่ว่าของ
ย้อนแสงมาก
มาแล้ว
ก็คือแบกกล้องจนกล้ามขึ้นหมดแล้วนะคะ
ดูครีมกันแดด ไม่จ๋าเราของลง
นู่นเป็นของฝาก
ของมาตรงเนี้ย ไม่เป็นไรหรอก
เราจะปากหลักกันที่นี้นะคะ ไปเล่นน้ำตรงนู้น
มันจบที่รุ่นเรา ที่ของ
สูง <laughs> สูงมาก
อะไรซิโก้
ตอนนี้กำลัง หาที่นั่ง
แต่เดี๋ยวกูถ่ายคลิปให้มึงมา
เพราะว่าแดดเวอร์ ทนเล่นน้ำไม่ไหวนะ แล้วเราก็จะเดินเล่นแถวนี้แหละในร่ม สวยอยู่นะ มันมีที่ให้ถ่ายรูปเยอะ แดดมาก ก็ว่าเป็ดจะมาหาเราไหม
นี่มัน
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีแขกรับเชิญก็คือน้องหมานะคะคุณมีอะไรจะสัมภาษณ์น้องหมาคะ
ตอนนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องหมาเนาะคุณอยู่ที่นี่มากี่ปีแล้ว
ตั้งแต่เกิดค่ะ
อ๋อโอเค
<laughs> ผมเกิดแล้วตาที่เร็ว
เขามีส่วนร่วมในการตอบคำถามในครั้งนี้เนาะคุณจ๋าจ๋า
<laughs> ใช่ค่ะ น่ารักมากๆเลยนะคะ ค่ะขอบคุณสำหรับ ที่ให้เกียรติมารายการของเรานะคะ เอ๊ะ รายการของเราชื่ออะไรนะคะ
รายการไปแอวไหนกับไป
ไปแอลไหนก็ไปนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ
บ๊ายบาย เยี่ยมมาก เยี่ย
อะไร เรากำลังเดินทางกลับนะคะ เมื่อกี้เล่นน้ำอยู่ที่หาดเทียนนะคะ หรือชื่อเต็มว่าหาดเทียนนารา ใช่หรือเปล่า เห็นว่ามันเขียนหาดเทียนดารา ไม่ใช่ดาราสิ เทียนนารา <laughs> คุณหมีคะ <laughs> เราจะกำลังจะกลับกันแล้วเนาะ
กำลังจะ ใส่ชุด
เรามาเล่นกัน2คนที่เหลือพักอยู่ที่ห้อง <laughs> เนี่ยแสงมันได้ เดี๋ยวจะให้ดูวิวด้าน รอบด้านนะคะ รอบด้านบริเวณโดยรอบนะคะ กว่าจะได้ <laughs> นี่นะ นี่น้ำใสมากนะคะ ปรับแสงเพิ่มนิดนึง อันนี้ขาวไป ไปเร็ว
ตอนนี้เราก็เล่นน้ำกันเสร็จเรียบร้อย
เราบอกแล้วว่าเราเล่นเสร็จแล้วเราก็กำลังจะกลับนะคะ ไม้เราก็ยาวได้ใจอยู่นะ <laughs> กลับนี่ก็คือรองเท้านะคะ เดินกลับไม่ใส่รองเท้าเพราะว่า มันเดินลำบาก
ตอนนี้ก็คือสู้ชีวิตมาก
<laughs> ถามว่าสู้ชีวิตยังไงนะคะ ก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาเล่นกัน2คน
ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวไหนกันอีกจ๊ะจ๋า
ก็ไม่รู้สินะคะ ตังในกระเป๋า ไม่เหลือเลยค่ะ
ตอนนี้
กระเป๋าฉีก
เราจะกลับไปหาพวกเพื่อนแล้วนะ
ใช่ เดี๋ยวคืนนี้เราจะมีปาร์ตี้เล็กๆน้อยๆเล่นเกมกัน
บรรยากาศดีมากเลยตอนนี้
เดี๋ยวให้ดู จริงๆเมื่อกี้ก็ให้ดูแล้วนะ แต่ว่าให้ดูอีก มันสวยมาก แต่ว่าตอนนี้คนก็เริ่มแบบทยอยกลับเหมือนกันแหละ หาดมันก็จะโล่งๆ
ต้องบอกว่าหาดนี้ผู้เลิศมากใช่ไหม
มีแต่
มีบ่อด้วย
เขามีเมียแล้วเพื่อนการใจดีนะคะ
เออ
โอ้รักทะเลอุ้ยน้ำมันขึ้นสูงนะเนี่ย จากที่เราอยู่กับตรงที่เราจอดรถนะเราจอดรถไปตรงนู้น
ตอนนี้คนก็ยังคึกคักกันอยู่นะจ๋าเนาะแบบว่า
แต่เขาก็ทยอยกลับแล้วนะเนี่ย
ใช่ แต่ก็ยังคึกคักอยู่นะ
มันมืดเพราะว่าน้ำเริ่มขึ้นสูงแล้ว เฮ้ยตรงนี้หน่อยถ่ายรูปหน่อยสวยสวยสวย ถ่ายมาทำไมจริงไหม เดี๋ยวไปแคปหน้าจอ
ขอใส่แว่นตาก่อนนะ สู้ชีวิต
อ่ะตรงนี้ อ่ะโพส
โอเค
<laughs>
ตอนนี้ได้รูปประมาณ
แต่ล้านรูปแต่ยังไม่ลงสักรูปเพราะว่าเลือกไม่ได้มันสวยทุกอัน คุณน้อง น้องเป็ดจะลอยไปทะเลแล้ว
จ่ารองเท้าล่ะ
น้ำ อยู่นี่ ฉันไม่ได้ใส่เพราะมันเดินลำบาก เดินกลับเดินเดิน มีเดินแล้ว อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ถ้าได้อีกสักรูปสักนะ พอแล้วขี้เกียจถึง <laughs> เดี๋ยวจะให้ดูวิวอีกรอบหนึ่ง โอ้ยพี่ต้นมา
โอ้
นะคะ ปิดแล้ว <laughs> ปล่อยแขน อ้าว เฮ้ยพี่ดิแกดูผิวฉันสิงานผิว
ได้ไหม
เดี๋ยวนะขอถ่ายรูปแป๊บนึง ว้าว
จ่ามึงตกนะเด้อ
สวย
เออจ่ามึงเป็นวิถียูทูบเบอร์ได้เลยเนี่ย
ฉันยังพูดไม่เก่งอะเธอ
ตอนนี้สวยมากเนาะโอ้ยโคตรสวยอ่ะ
สวยมากแสงคือดีมากคือ
เออ
แสงมันไม่ได้จ้าแล้วเราพอเราปรับในกล้องนะคะคือแบบ โอเคเลยก่อนหน้านี้คือแบบมืดเนาะใช้คำว่ามืดได้เลย นี่นะคะหาดเทียนนะคะหาดเทียน สวยงามค่ะ confirm มาได้นะคะ ถ้าสนใจ อยู่บนเกาะล้านเนี่ยแหละเกาะล้านมันมีหลายหาดอยู่นะ สวยเนาะอุ้ยคนอะไรสวยยังเลยอ่ะ
จริงจ่ามึงถ่ายรูปสวย
<laughs> เอา ไม่ด่ากูหน่อยเหรอ
เราจะกินกระบองเพชรก่อน
ก็บองเพชรสวยเนาะ <laughs>
อุ้ยกูเหมือนนักท่องเที่ยวจีนเลย
ไม่เป็นไร follow me follow me
เออมาแต่ดูกล้องตกลงไปแล้ว
<laughs> follow me follow me we are going to the ที่พัก <laughs> we are going to the resort นะคะ <laughs> เมื่อไหร่จะเดินถึงเนี่ย สำหรับใครที่ มี plan ว่าจะเอารถเข้ามาเขาไม่อนุญาตนะคะจะเสียค่าปรับเราต้องจอดไว้ข้างหน้าแล้วก็เดินเท้ามานะคะ
เราเดินมาประมาณ1
ซึ่ง
กิโลเนาะจากหาดมา
ก็ได้อยู่นะจากหาด
ประมาณ1 กิโลนั่นแหละ
ใช่ ก็ไกลพอตัวอยู่นะคะ ต่อกันแล้วเราถือกล้องจนแบบกล้ามจะขึ้นแล้วนะ ต้องกิน <laughs> แต่สวยจริง สวยจริงไม่อิงนิยายค่ะ ไปเราถึงรถละไหนนะรถเรา เอ๊ะ สีอะไร อ๋อนั่นไง <laughs> สุดท้ายอ่ะเก็บตกไม่รู้ว่าพรุ่งนี้จะได้มาหรือเปล่า เขาบอกว่าตอนออกจากที่พักอะให้ใส่แมสออกด้วยเพราะว่าไม่งั้นเขาจะปรับ20,000เขาบอกกะไม่ให้ตั้งตัวกันเลยทีเดียวนะคะ20,000
ไม่ลืมอะไรเลยเนาะ
ไม่ลืม หมา
อ๋อ
นี่เป็นหาดอะไรนะ ทางไปหาดอะไรตรงนั้นอะ เธอก็ดูรถสิจ๊ะ
คลิปนี้ฉันว่าต้องใช้เวลาตัดต่อ
ว่า ท้อใจกินเยอะไม่ต่าง ฉันชอบแบบ